เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนะ เราทุกคนต่างก็วิ่งไล่ตามสิ่งที่เรียกว่าความสุข แต่กลับรู้สึกว่ายิ่งวิ่งตามมันก็ยิ่งห่างออกไป วันนี้ครับเราจะมาหาคำตอบกันจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าศิลปะแห่งความสุข ซึ่งเป็นการคุยกันที่น่าสนใจมากๆเลย ระหว่างองค์ทะไลลามะกับจิตแพทย์ ที่จะมาบอกเราว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วความสุขที่ยั่งยืนเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด เอาล่ะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากประโยคนี้เลย จุดประสงค์ที่แท้จริงของการดำรงอยู่ของเรา คือการแสวงหาความสุข โห ฟังดูเรียบง่ายนะครับ แต่ทรงพลังมากเลย คือไม่ว่าเราจะเป็นใคร มาจากไหน หรือกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย ลึกๆแล้วเราทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือ อยากมีความสุข แต่ก็นั่นแหละครับ มันน่าแปลกใช่ไหมล่ะ ในเมื่อเราทุกคนอยากได้สิ่งเดียวกันเป๊ะๆเลย และทำไมการมีความสุขจริง ๆ เนี่ย มันถึงได้ดูยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ นี่แหละครับ คือปมปริศนาใหญ่ที่หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปแกะรอยกัน ซึ่งคำตอบแรกเนี่ยอาจจะทำให้หลายคน เอ๊ะ แปลกใจนิดหน่อยนะครับ เพราะมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าปฏิทรรศน์แห่งความสุขครับ คือเราส่วนใหญ่เลยนะ มักจะผูกความสุขไว้กับเงื่อนไขใช่ไหมครับ แบบถ้าฉันรวยกว่านี้เมื่อไหร่ ถ้าได้เลื่อนตำแหน่งนะ หรือถ้าเจอคนที่ใช่สักที ชีวิตฉันจะมีความสุข แต่หนังสือเล่มนี้บอกเลยครับว่า ความคิดแบบนี้แหละ คือกับดักชั้นดีเลย ลองดูสองเรื่องนี้สิครับ คือมันต่างกันสุดขั้วเลย เรื่องแรกนะ เป็นพยาบาลที่รวยมาก รวยจนเกษียณได้ตั้งแต่อายุแค่ 32 แต่กลับบอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุขมากขึ้นเท่าไหร่เลยนะ ส่วนอีกคนเป็นผู้ชายที่เพิ่งรู้ตัวว่าเป็นโรคร้ายแรง แต่กลับบอกว่าในทุกๆวันเนี่ยเขากลับรู้สึกมีความสุขมากกว่าที่เคยเป็นมาทั้งชีวิตซะอีก โห มันบอกอะไรเราครับเนี่ย มันกำลังบอกเราชัดๆเลยว่า ความสุขมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีเลยแม้แต่น้อย แต่มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราต่างหาก ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยนักจิตวิทยาเขามีชื่อเรียกเท่ๆนะครับว่าการปรับตัวหรือ adaptation ลองนึกภาพตามง่ายๆก็ได้ ตอนที่เราได้มือถือเครื่องใหม่ล่าสุดที่อยากได้มานาน เป็นไงครับ เห่อมากตื่นเต้นสุดๆ อยู่ไม่กี่วัน แล้วหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นของธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่ง นั่นแหละครับ คือการปรับตัว ไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้ายจะเข้ามาในชีวิต สุดท้ายแล้วสมองของเราก็จะดึงระดับความสุขกลับมาที่จุดตั้งต้นเดิมของมันเสมอ โอเค ถ้าความสุขมันไม่ได้มาจากของนอกกาย ไม่ได้มาจากเงินทองหรือความสำเร็จ แล้วเราจะไปหามาจากไหนล่ะคำตอบก็คือ เราต้องเปลี่ยนทิศครับ หยุดมองหาจากข้างนอก แล้วหันกลับมาฝึกฝนที่ข้างในตัวเรานี่แหละ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ องค์ทะไลลามะบอกว่าความสุขเนี่ยไม่ใช่ลอตเตอรี่ที่ต้องรอโชคช่วย แต่มันคือทักษะครับ เป็นเหมือนการเล่นกล้ามเลย ยิ่งเราฝึกฝนจิตใจของเรามากเท่าไหร่ กล้ามเนื้อแห่งความสุข มันก็จะยิ่งแข็งแรง และเราก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้น มากขึ้น เท่านั้นเอง ทีนี้พอพูดถึงการฝึกฝนจิตใจเนี่ยคำว่าจิตใจในที่นี้มันลึกซึ้งกว่าแค่ความคิดในหัวนะครับ ในภาษาทิเบตเขามีคำว่าเซม ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าแค่สมองหรือสติปัญญา แต่มันหมายถึงทั้งหมดเลยครับ ทั้งความคิด ความรู้สึก หัวใจ จิตวิญญาณ คือทุกอย่างที่ประกอบกันเป็นโลกภายในของเราทั้งหมดนั่นแหละ และที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ แนวคิดโบราณแบบนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพิ่งจะมาพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริง สมองของเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นที่เรียกว่า plasticity อยู่ครับ แปลว่าอะไร แปลว่าทุกครั้งที่เราคิด รู้สึก หรือทำอะไรซ้ำๆ เรากำลังเดินสายไฟในสมองของเราใหม่จริง ๆ นะครับ เราสามารถสร้างทางด่วนสู่ความสุขขึ้นมาในสมองของเราเองได้เลย แล้วจะเริ่มฝึกยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ หนังสือให้แผนที่มาแบบชัดเจนมาก มีแค่ 3 สเต็ปง่าย ๆ เลย 1. คือต้องรู้จักก่อน รู้ว่าอะไรคือสาเหตุของความทุกข์ อะไรคือที่มาของความสุข 2. พอรู้แล้วก็กำจัดครับ ค่อยๆกำจัดตัวที่สร้างทุกข์ทิ้งไป และ 3 ก็คือบ่มเพาะ เติมปุ๋ย รดน้ำให้กับสิ่งที่จะสร้างความสุข ให้มันงอกงามขึ้นมา แล้วเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการบ่มเพาะความสุขเนี่ย มันคืออะไรกันคำตอบนี้อาจจะสวนทางกับความรู้สึกของหลาย ๆ คนเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่การหันมาโฟกัสที่ตัวเอง แต่เป็นการหันออกไปหาคนอื่นครับ นี่คือประโยคทองเลยครับ ถ้าท่านอยากให้ผู้อื่นมีความสุข จงฝึกเมตตากรุณา และถ้าท่านอยากให้ตนเองมีความสุข ก็จงฝึกเมตตากรุณา ฟังดีๆนะครับ มันคือการบอกว่าเส้นทางสู่ความสุขของตัวเราเอง กับเส้นทางสู่ความสุขของคนอื่นน่ะ มันคือเส้นทางเดียวกัน มันเหมือนเป็นวงจรที่ยิ่งทำยิ่งได้เลยครับ เป็นถนนสองเลนที่วิ่งสวนกันแล้วดีทั้งคู่ คือพอเรามีความสุขมากขึ้น เราก็จะอยากแบ่งปัน อยากช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้น และพอเรามีเมตตาต่อคนอื่นมากขึ้น ความสุขในใจเรามันก็จะยิ่งพอกพูนขึ้นไปอีก กลายเป็นวงจรแห่งความสุขที่ไม่มีวันจบสิ้นเลยครับ แล้วขอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกฟีลกู๊ดนะครับ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยวิจัยกันมาเพียบเลย แล้วก็ยืนยันตรงกันว่าความสุขเนี่ยมันส่งผลดีกับชีวิตเราแบบจับต้องได้จริง ๆ ทั้งเรื่องชีวิตคู่ที่ดีขึ้น ภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้น โรคภัยไข้เจ็บน้อยลง อายุยืนขึ้นเป็น 10 ปี แถมยังฟื้นตัวจากเรื่องร้ายๆได้ดีขึ้น สมองปลอดโปร่ง ความคิดสร้างสรรค์มาเต็ม ไปจนถึงเรื่องรายได้และความสำเร็จในหน้าที่การงานเลยทีเดียว ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงระดับปฏิวัติภายในแบบนี้ มันไม่ใช่เวทมนต์ที่เสกปุ๊บได้ปั๊บนะครับ มันคือเรื่องของวินัยล้วนๆเลย มันคือการเดินทางครับ การเดินทางข้างในที่มีสเต็ปชัดเจนมากๆ เริ่มจากการเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจก่อน จากนั้นก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นว่าหนทางนี้มันใช่จริงๆ พอเชื่อมั่นแล้วก็ต้องเปลี่ยนมันเป็นความมุ่งมั่น คือตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะทำ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือความพยายาม ที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอครับ ใช่เลยครับ นี่มันไม่ใช่การวิ่ง100 เมตร แต่เป็นการวิ่งมาราธอนชีวิตเลย ขนาดองค์ทะไลลามาเอง ท่านยังบอกเลยว่า บางเรื่องท่านใช้เวลาฝึกฝนตั้ง 40 กว่าปี กว่ามันจะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมันคือการเปลี่ยนแปลงทีละนิด ทีละนิด แต่ทำในทุกๆวันครับ มาถึงคำถามสุดท้ายที่หลายคนอาจจะสงสัยอยู่ในใจ แล้วการฝึกฝนแบบนี้จำเป็นต้องนับถือศาสนาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ถึงจะทำได้ คำตอบคือไม่เลยครับ ไม่จำเป็นเลย หนังสือเล่มนี้ย้ำชัดมากๆว่า คุณสมบัติอย่างความดี ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของศาสนาไหนเลย แต่มันคือจิตวิญญาณพื้นฐาน หรือคุณค่าพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ ที่เราทุกคนมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเชื่อในอะไรก็ตาม เพราะถ้ามองให้ลึกลงไปนะครับ ใต้เปลือกนอกที่เราอาจจะดูแตกต่างกัน ลึกๆแล้วเราทุกคนเหมือนกันเป๊ะเลย คือเราทุกคนอยากมีความสุข และเราทุกคนก็ไม่อยากมีความทุกข์ แค่เราตระหนักถึงความจริงง่ายๆ ข้อนี้ได้เมื่อไหร่มันก็เหมือนเราเจอกุญแจดอกสำคัญที่จะเปิดประตูไปสู่ความเมตตาได้แล้วครับ และสุดท้ายหนังสือเล่มนี้ก็ทิ้งคำถามที่ทรงพลังมากๆ เอาไว้ให้เรากลับไปคิดต่อนะครับว่า จะเป็นยังไงถ้าจุดประสงค์สูงสุดของชีวิตเราไม่ใช่แค่การมีความสุข แต่คือการเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำแบบนั้นได้ บางทีความสุขที่แท้จริง มันอาจจะเดินตามมาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยวิ่งไล่ตามมันอีกต่อไป เป็นแนวคิดที่น่าเอาไปลองใช้ในชีวิตจริง ๆ เลยนะครับ